สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ใกล้สิถึงห้องพักแล้วเด้อจ้า พักอยู่ชานเมือง บ่ได้อยู่ในไอ้กลางเมือง London ดอกจ้า ถ้าเข้าไปในเมืองก็นั่งรถไฟนั่งรถเมล์เข้าไปก็ประมาณยี่สิบนาที พักอยู่ข้างนอก เดี๋ยวมาชม ชมบรรยากาศไปนำกันจ้าว่าถนนหนทางเพิ่นเป็นจั่งใด อันนี้ช่วงนี้ช่วงชานเมืองเด้อจ้า บ่แม่นว่าอยู่ในกลาง London สิว่าอยู่ในอำเภอก็แม่นเนาะ อยู่นอก อยู่นอกกลางเมืองอยู่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ใกล้สิฮอดที่พักแล้ว ใกล้สิฮอดโรงแรมแล้ว เบิ่งบ้านเมืองเพิ่นแหน่พี่น้อง มีแต่ตึกใหญ่ใหญ่งามงาม ขนาดอยู่นอกเมืองเด้อนี่ บ่แม่นว่ากลางเมือง ก็สิว่าเป็นอำเภอก็แม่นเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า มาถึงโรงแรมแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวสิพาเข้าไปชมห้องพัก สิพาเข้าไปเบิ่งในห้องพักพี่น้อง อันติดโรงแรมติดห้องพักนี่เพิ่นก็มีสมาคมฟุตบอลเพิ่น พอดี อั่น ถูกมา มาถูกช่วงเพิ่นสิแข่งฟุตบอล คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย ตอนแรกก็บ่รู้ดอกว่ามี อั่น ฟุตบอลอยู่ใกล้ใกล้อยู่ติด อั่น โรงแรมบ่รู้เลย บัดเทื่อขับรถเข้ามาแล้ว เอ้า ว่าซั้นเป็นหยังคือมาฮอดสนามฟุตบอลว่าซั้น คือมาฮอดหม้องนี้ บัดใดแท้ อั่น สมาคมฟุตบอลอังกฤษ เพิ่นอยู่ติดโรงแรมเลยจ้า สนาม สนามฟุตบอลก็อยู่ทางหลัง อยู่ด้านหลังโรงแรม มาฮอดห้องแล้วพี่น้อง มา มาเบิ่งห้องนำกัน ห้องเพิ่นก็ ก็กว้างก็สมควรอยู่ก็โอเคอยู่ดอก แต่ว่าช่วงนี้ อั่น ห้องเพิ่นก็แพงอยู่พี่น้อง ที่พักก็แพงอยู่ เป็นร้อยเลยพู้นล่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมีฟุตบอล แข่งฟุตบอล ถ้าแม่นว่าบ่จองล่วงหน้านี่ก็ราคาปกติก็คืน คืนละแพงอยู่ คืนละร้อยเก้าสิบพู้นเด้อจ้า ก็ อั่น ห้องก็ ก็บ่น้อยบ่ใหญ่ก็พอดีล่ะจ้า ก็อันนี้อยู่ดอก ตอนแรกแรกก็แฮ่งหาห้อง แฮ่งมีแต่ห้องแพงแพงก็ว่าได้หม้องนี้ล่ะถูกกว่าหมู่พี่น้อง นี่ล่ะห้องพัก อั่น ชื่อโรงแรมเพิ่นนี่ล่ะจ้า เบิ่งแหน่ห้องน้ำเพิ่น ห้องน้ำก็โอเคอยู่ มีอ่าง อ่างพร้อม ไปย่างมาเมื่อยก็พอสิได้มาแช่อ่างอยู่ดอก อันเดี๋ยวเก็บของเก็บหยังแล้วสิพาอั่นกันออกไปกินข้าวข้างนอกพี่น้องสิไปเลาะกินข้าวอยู่ข้าง อยู่ข้างโรงแรมนี่ก็มีห้างหนึ่ง เดี๋ยวสิออกไปเลาะกินข้าวข้างนอก ไปเลาะเบิ่งข้างนอกจักคราวซะก่อน ไปกินข้าวแล้วก็จั่งสิกลับเข้ามา เพราะว่ามัน มันก็ค่ำแล้ว ไปชมบรรยากาศนำกันจ้า กินข้าว กินข้าวแลง สิพาไปกินอั่น สิพาไปกินปิ้งไก่อังกฤษพี่น้องมาเบิ่งแหน่ล่ะ มาฮอดประเทศอังกฤษ มากินไก่ย่างว่าซั้น โอ๊ย บ่อยากไปทางอื่นกินใกล้ใกล้นี่ก็เลยกินพอนอนหลับพี่น้อง มากินปิ้งไก่ประเทศอังกฤษพี่น้องเอ้ย กินแนวใดน้อนี่มีแต่กระดูกเนาะนี่เนาะ กินข้าวแล้วพาเลาะชมห้างจักคราวพี่น้อง เลาะเบิ่งห้างแล้วสิพา สิพากลับห้องไปพักผ่อน เพราะว่า มื้ออื่นเช้าสิออกเลาะแต่เช้า แหน่พี่น้องต้นคริสต์มาสเพิ่นงามงาม กินอิ่มแล้วก็สิกลับเข้าห้องเด้อจ้า